สวัสดีครับ วันนี้พบกับคาบที่สองนะครับสำหรับ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กอกานะครับใน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็จะเรียนในเรื่องของ อ่าถ้าทบทวนกันสักเล็กน้อยนะครับครูโอ๊ตจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของตัวสะกดนะครับ ทีนี้ โค้ชขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะ นี่เวลาเราออกไปไหนเนี่ยเราก็ต้องใส่แมสด้วยนะลูก อ่านะครับ ในคาบที่แล้วเนี่ยครูโอ๊ตเรียน ในเรื่องของตัวสะกดไปเป็นเบื้องต้นนะครับแล้วก็ ต่อเนื่องด้วยเรื่องของมาตราแม่กอกานะครับ วันนี้เรามาต่อแม่กอกาแล้วก็เราจะจบเรื่องนี้กันแล้วนะครับนะ แม่กอกาอ้าวไปดูทบทวนกันสักเล็กน้อยนะครับ อ้าวแม่กอกานะครับเป็นคำหรือพยางค์ ที่ไม่มีตัวสะกดนะครับนะ ไม่มีตัวสะกดนะคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด อ๋อย้อนกลับมาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่มีปากกาด้วย อ่านะครับคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด ทีนี้อันนี้สอดแทรกเล็กน้อยนะครับคำกับพยางค์แตกต่างกันอย่างไร คำกับพยางค์แตกต่างกันอย่างไรนะครับบางคนบอกว่าคำกับพยางค์มันก็คล้ายๆกันหรือเปล่าครูโอ๊ตนะครับนะ อันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งนะลูกนิดเดียวนะ ถ้าเป็นพยางค์ นะ ไม่มีความหมายก็ได้นะครับ หรือมีความหมายก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นคำเนี่ย ต้องมีความหมายเท่านั้นนะครับ เช่นคำว่า นาฬิกาเนี่ย พอนาฬิกาเนี่ย ถ้าแยกเรียกเป็นพยางค์นะครับนาฬิกามีสามพยางค์แต่นับเป็นหนึ่งคำนะครับอ้าวอันนี้ก็เหมือนกันคำคำนี้ก็เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะนาฬิกานี่ก็ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันอ้าวนี่มีในตัวอย่างด้วยเพราะนั้นเป็นมาตราแม่กอกานะครับกลับมาสู่เนื้อหาของเรานะครับ อ่ะ เขาบอกว่าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะครับแต่จะมีเพียงพยัญชนะต้น กับสระนะครับนะเอานี่ทบทวนก่อนนะ นี่พยัญชนะต้นตัวแรกนะและอันนี้สระอาสระแออะไรเนี่ยคือสระนะครับนะมีแค่นี้ก็จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะครับถ้ามีมากกว่านี้ถ้ามีตัวสะกดนะหรือพยางค์ท้ายพยัญชนะที่อยู่ตัวท้ายจะเรียกว่าตัวสะกดนะครับไม่ถือว่าเป็นแม่กอกานะ นะครับ ทีนี้มีอีกหนึ่งหนึ่งคำคือวรรณยุกต์นะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับมีหรือไม่มีก็ได้เอามาดูตัวอย่าง เก้าอี้เนี่ยคำว่าเก้าอี้เห็นไหมมีพยัญชนะต้นคือกอไก่ สระคือสระเอานี่นะสระเอาเป็นงี้นะ สระเอากอบวกเอา บวกไม้โทนี่มีวรรณยุกต์ด้วยนะ กอเอาไม้โทเก้านะครับเก้า มีวรรณยุกต์แต่ไม่มีตัวสะกดก็ถือเป็นแม่กอกานะครับเอามาดูอีออีอีไม่โทอีไม่มีตัวสะกดนะครับเป็นแม่กอกาถูกต้อง กาแฟเนี่ยนี่ง่ายเลยเห็นชัดๆเลยไม่มีตัวสะกดนะครับมีแต่พยัญชนะต้น กับสระนะครับนะ แน่นอนมันคือแม่กอกานะครับ กระเป๋าแม้จะมีพยัญชนะต้นสองตัวนะ กอรอเนี่ยพยัญชนะต้นสองตัวบวกสระ นะแต่ไม่มีตัวสะกดนะครับคือไม่มีไม่มีตัว พยัญชนะอยู่ท้ายนะครับนะ ก็ จะถือว่าเป็นแม่กอกาอีกเหมือนกันนะครับนะ ลำไยนี่ลำไย ลำตัวนี้เป็นรอบวกอำนะครับก็เป็นพยัญชนะต้นบวกสระเหมือนกันแม่กอกา บ่อน้ำนะครับไม่มีตัวสะกด นาฬิกาเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างแม่กอกาอีก มีคำว่ากา แกะ ปูนะครับนะ คำเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมมันมีแค่สระกับพยัญชนะต้นแค่นั้นเองนะครับถ้านักเรียนอยู่บ้านเนี่ยลองฝึกอ่านคำพวกนี้ดูนะ นะครับเดี๋ยวพอเราอ่านคำที่ไม่มีตัวสะกดไปแล้วทีนี้จะเริ่มยากขึ้นคือเริ่มมีตัวสะกดนะครับเริ่มมีตัวสะกด พอเริ่มมีตัวสะกดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันสัปดาห์หน้านะครับนะ เอามาดู อันนี้เป็น มะเขืออ่ะมะเขืออ๋ออ่างนี้ เห็นตัวอักษรอยู่ท้ายแต่ว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวอักษรที่เป็นพยัญอ่าตัวสะกดนะมันคือสระเอือนะครับนะต้องดูดีๆนะครับนะคำพวกนี้นะ อำเภอศาลานะครับประมาณนี้นะครับก็ไม่ยากแม่กอกานะ อ่ะทีนี้มาดูแบบฝึกหัดสำหรับ อาอาทิตย์แรกนะครับของเรานะครูโอ๊ตให้คำมาหนึ่งคำ นะครับแล้วให้หาคำจากฝั่งขวานี้ไปเติมนะครับซึ่งคำทุกคำเป็นคำในมาตราแม่กอกาหมดเลยคือไม่มีตัวสะกดเลย หัว ตัวนี้มีคำว่าหัวมาหัวอะไรล่ะหัวใยเหรอใช่ไหม หัวใยเหรอไม่ใช่นะครับนะเป็นหัวเราะนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ใส่ไปหัวเราะ นะครับแค่นี้เองกาอะไรล่ะ กาแฟนะครับนะ นี่สองคำนี่คำว่าเราะ เราะนี่ก็ไม่มีตัวสะกดเห็นไหมมีแค่พยัญชนะต้นบวกสระสระอนะครับนะนี่ก็มีแค่พยัญชนะต้นบวกสระฟอฟันบวกสระแอแค่นั้นนะครับ อ่าคำไหนได้อีก อ่ะที่เหลือไปทำเองนะครับนะ มีกี่ข้อนะไปดูเอานะครับในแบบฝึกหัดท้ายท้ายเรื่องนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับของ แม่กอกานะครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นคำที่ไม่ใช่แม่กอกามาผสมด้วยนะแต่ว่าส่วนมากก็จะมีคำที่เป็นแม่กอกาอยู่ในนั้นด้วย คำสั่งคือให้เรียงประโยคนะครับ ให้เป็นประโยคที่ได้ใจความนะ สำคัญคือได้ใจความได้ใจความด้วยนะถึงจะถูก นะครับนะ พ่อกาแฟดื่มชอบ นี่พ่อกาแฟดื่มชอบอ้าวครูโอ๊ตขอทบทวนเล็กน้อยยังไม่ต้องเรียงมาตอบกันก่อนว่าคำไหนเป็นคำแม่กอกา อ่ะดูนะ มีพยัญชนะต้นมีสระไม่มีตัวสะกดอ่ะคำนี้ใช่ กาแฟนี่คำนี้ใช่แน่นอนดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนี่ดื่มเป็นพยัญชนะตัวสะกดนะครับนะเป็นพยัญชนะอยู่ท้ายนี่นะถือว่าตัวสะกดคำนี้ไม่เป็นแม่กอกานะครับนะคำว่าชอบเหมือนกันมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะชออพยัญชนะต้นสระและมีใบไม้เป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ไม่ใช่แม่กอกานะลูกนะอ้าวแต่ถ้าเรียงประโยคล่ะลองทำได้ไหม พ่ออะไรดี ชอบ ดื่มนี่ลองทำให้ดูหนึ่งข้อที่เราไปทำเอง กาแฟ นะครับนะ ทีนี้ แต่คำส่วนมากที่อยู่ในแบบฝึกหัดชุดนี้ก็จะเป็นมาตราแม่กอกานะครับ เรื่องแม่กอกาเนี่ยก็มีประมาณนี้ไม่ยากนะครับเกินความสามารถของพวกเราทุกคนแน่นอนนะครับนะ ซึ่งถ้ามีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามนะครับมาในไลน์ ในไลน์ส่วนตัวได้นะครับหรือในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองก็ได้นะครับสัปดาห์นี้จะมีง่ายๆแค่นี้ของตัวสะกดแล้วก็แม่กอกาเดี๋ยวจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้นนะครับนะ ถ้า สำหรับคาบนี้คาบที่สองของป สี่ สัปดาห์แรกนะครับก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับอย่าทิ้งไปถึงสัปดาห์หน้านะครับแล้วมันจะ เราจะยิ่ง ดองงานไว้เยอะนะครับแล้วเราก็จะทำไม่ทันในในภายหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ